สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับ Sustainability at CMMU นะครับ ซึ่งเป็น vlog และ podcast ที่นำเสนอประเด็นที่เกี่ยวข้องกับ ความยั่งยืนนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อมสังคม และการเป็นองค์กรที่มีธรรมาภิบาลที่ถูกต้องนะครับ ในปีนี้นะครับเราเริ่มต้นปีงบประมาณใหม่กันด้วยเทปที่แล้วที่เราพูดถึงเรื่องของSustainability Exhibition หรือ Expo นะครับที่จัดขึ้นที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์และผมก็มีประเด็นที่บอกว่า ในปีนี้เราได้เห็นผู้ประกอบการรายย่อยและขนาดกลางเข้ามาร่วมงานนี้มากยิ่งขึ้นนะครับในปีนี้เราเห็นว่าประเด็นเรื่องของสิ่งแวดล้อมก็ยังคงมาแรงอยู่นะครับดังนั้นในวันนี้นะครับผมคิดว่าเพื่อที่จะลองมารับฟังวิธีการจัดการรวมไปถึงประเด็นที่เกี่ยวข้องกับทรัพยากรและความยั่งยืนโดยเฉพาะอย่างยิ่งในมุมมองของเจ้าของธุรกิจผู้ประกอบการเองนะครับว่าเขาเจออะไรกันมาบ้างและต้องทำอะไรนะครับผมมีแขกรับเชิญสองท่านมาซึ่งเป็นนักศึกษาของวิทยาลัยการจัดการของเรานี่เองนะครับซึ่งเรียนหลักสูตร ภาวะผู้ประกอบการและนวัตกรรมของเรานะครับซึ่ง น่าจะมีประสบการณ์ที่น่าสนใจมาคุยกันโดยวันนี้นะครับผมขอต้อนรับคุณต้นและคุณตุ๊กตานะขออนุญาตเรียกชื่อเล่นนะครับคุณต้นตุ๊กตาสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับอาจารย์
ค่ะ ค่ะสวัสดี
ครับ
โอ
ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์
เคครับตอนนี้ออกแล้ว โอเคครับวันนี้อยากให้คุณสองคนแนะนำตัวด้วยครับว่าทำอะไรสนใจประเด็นไหนในแง่ของการเรื่องของความยั่งยืนกับการเป็นผู้ประกอบการครับ
ครับครับสวัสดีครับผมขออนุญาตก่อนนะครับผมชื่อณัฐสกล โพวิจิตรนะครับก็ปัจจุบันก็ดำรงตำแหน่ง กรรมการผู้จัดการอยู่ทั้งหมด3บริษัทนะครับบริษัท CCI International นะครับแล้วก็บริษัท Detox ประเทศไทยจำกัดนะครับแล้วก็บริษัทสุดท้ายคือบริษัท CPS นะครับ วันนี้นะครับก็รู้สึกสนใจแล้วก็รู้สึกตระหนักเป็นอย่างมากนะครับในการที่จะ มาพูดถึงนะครับในส่วนของการที่จะนำขยะหรือว่าการที่เราประเทศไทยเนี่ยเรามีขยะอย่างมากๆเลยนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยเราไม่รู้เลยนะครับว่าขยะเหล่านั้นเนี่ยมันไปที่ไหนหรือว่าการที่จะนำขยะเหล่านั้นกลับมาใช้เนี่ยให้เกิดประโยชน์เนี่ยเราจะทำกันยังไงนะครับเพราะสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องตระหนักนะครับตั้งแต่ครัวเรือนเลยนะครับเพราะฉะนั้นการที่จะตระหนักตั้งแต่ครัวเรือนเนี่ยไปถึงในกลุ่มของชุมชนและจะไปถึงในส่วนของทั้งประเทศเนี่ยมันทำได้ยากนะฮะเพราะฉะนั้นการที่จะเริ่มหรือว่าให้ความเข้าใจให้ความรู้เนี่ยเกี่ยวกับครัวเรือนในเกี่ยวกับหรือตัวบุคคลก่อนเนี่ยดังจุดนี้เป็นจุดที่ค่อนข้างที่จะสำคัญมากๆเลยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะก็ชื่อว่าตุ๊กตานะคะก็เป็น
โอเคครับแล้วคุณตุ๊กตาล่ะครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ก็สนใจในเรื่องของการจัดการขยะนะคะเพื่อ
ก็สนใจในเรื่องของการจัดการขยะนะคะเพื่อ
อย่างยั่งยืนเนาะเพราะว่าเราจะเห็นได้ว่าปัญหาของขยะทุกวันนี้ค่ะมันเพิ่มมากขึ้นในแต่ละวันนะคะโดยภาคประชาชนเนี่ยก็คือมีปัญหาที่เป็นขยะล้นโลกนะคะสำหรับในภาคที่เป็น ฝั่งธุรกิจที่เป็นเกี่ยวกับรีไซเคิลดีกว่าซึ่งเขาแจ้งว่าคือขยะมีไม่พอสำหรับรีไซเคิลวันนี้นะคะเราก็เลยอยากจะมาคุยกันใน topic ที่เกี่ยวกับในเรื่องของธุรกิจอะค่ะที่จะเป็นตัวกลางในการที่จะเป็นภาคประสานงานระหว่างประชาชนกับทางคนที่จะรับขยะพวกนี้ค่ะเพื่อจะไปสู่ประโยชน์นะคะหรือว่าไปนำเป็นผลิตภัณฑ์นะคะที่ก่อให้เกิดประโยชน์แล้วก็เป็นการลดขยะ ในของ
แล้วก็เป็นการลดขยะ
ภาคโลกด้วยค่ะแล้วก็ซึ่งส่งผลดีต่ออุตสาหกรรมนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ
ในของ ก็ซึ่งส่ง ผลดีอุตสาหกรรมนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
การลดก๊าซมีเทนหรือว่าก๊าซเรือนกระจกต่างๆค่ะอาจารย์
การก๊าซมีเทนหรือว่าก๊าซเรือนกระจกต่างๆค่ะ
ครับผม ถ้างั้นก็เดี๋ยวขออนุญาตเกริ่นในส่วนของปัญหา
ครับอันนี้สนใจขอถามนิดนึงได้ไหมครับขออนุญาตถามนิดนึงนะฮะ
ครับได้ครับอาจารย์ได้ครับ ได้เลยครับ
ครับคือเมื่อกี้คุณตุ๊กตาบอกว่ามันมีประเด็นว่าขยะปกติเนี่ยเราก็แลดูว่ามันเยอะเนาะมันมีแนวโน้มที่จะล้นโลกแต่พอมากลับมาอยู่ใน
ใช่ค่ะ
part ของการรีไซเคิลกลับไม่พอเหรอครับทำไมเป็นแบบนั้นนะครับ
อันนี้คือจากที่การที่จะไปสอบถามนะคะหรือว่ามันจะมีกลุ่มธุรกิจหนึ่งอะค่ะที่เกี่ยวกับที่เขา ธุรกิจก่อสร้างดีกว่าชื่อว่า Recycle X เนาะซึ่งเขาอะนำที่เป็นวัสดุ รีไซเคิลอะค่ะนำมาเป็นแปลงเป็นวัสดุก่อสร้าง ต่อไปอะค่ะอาจารย์ซึ่งเขาก็ได้แจ้งว่าเขาต้องการขยะที่เป็นรีไซเคิลซึ่งไม่มีเพียงพอ และทีนี้ภาคประชาชนก็แจ้งมาว่าซึ่งขยะปัญหาขยะเนี่ยมันล้นโลกเพราะฉะนั้นเขาเลยได้มีการทำแอปอะค่ะอาจารย์ที่ชื่อว่า Recycle X เนาะใช่ไหมคะที่พี่ต้นก็รู้จัก
เดี๋ยวขออนุญาตเสริมนะครับก็คืออย่างนี้ครับอาจารย์จริงๆแล้วเนี่ยนะครับเราทุกคนเนี่ยเนาะเรารู้อยู่แล้วว่าเราใช้ขยะเนี่ย1วันเนี่ยเนาะถ้าเฉลี่ยออกมาแล้วเนี่ยเราจะมีขยะติดตัวเนี่ยที่เรา
อ่ะ
สร้างในทุกๆวันถึง 1.5 กิโลนะครับนี่เป็นเฉลี่ยเขาเอเวอเรสออกมาแล้วนะครับแต่กลับกลายเป็นว่าจะมีบริษัทเอกชนหลายๆบริษัทเนี่ยนะครับที่เขาจะนำขยะเหล่านี้เนี่ยเพื่อไปรีไซเคิลเพื่อให้เกิดประโยชน์นะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยกลายเป็นว่าขยะเนี่ยที่เราก่อให้เกิดแต่ละวันเนี่ยนะครับมันไปไม่ถึงในจุดที่มันควรจะเป็นจุดที่เป็นรีไซเคิลมันกลายเป็นว่าเราเอาไปทิ้งในจุดที่เราทิ้งหรือแม้แต่
ค่ะ มันไปไม่ถึง ใช่
เราทิ้งหรือแม้แต่บางจุด
บางจุดเนี่ยเขาก็จะมีนะใช่ไหมขยะ
เขาก็จะมีอะไรใช่ไหมขยะ
ถังขยะสีฟ้าสีเหลืองสีแดงสีเขียวเนี่ยใช่ไหมฮะ
ถังขยะสีฟ้าสีเหลืองสีแดงสีเขียวเนี่ยใช่ไหมครับ
บางคนเนี่ยก็จะมีรู้สึกว่าก็อยากจะหยอดให้มันตรงกับจุดที่มันเป็น
บางคนเนี่ย ว่าก็อยากจะหยอดให้มันตรงกับจุดที่มันเป็น
ขยะให้ตรงประเภทในส่วนของถังขยะนั้นแต่รู้ไหมครับว่ากลับกลายเป็นว่า 80% ของการหยอดลงไปเนี่ยหรือทิ้งลงไปเนี่ยแทบจะเอาไปรีไซเคิลไม่ได้เลย
ขยะให้ตรงประเภทในส่วนของขยะนั้นแต่รู้ไหมครับ กลับกลายเป็นว่า 80% ของการหยอดลงไปเนี่ย ทิ้งลงไปเนี่ยแทบจะเอาไปรีไซเคิลไม่ได้เลย
นะครับอันนี้คือประเด็นที่1ที่ทำให้ขยะไม่ไปถึง
นะครับอันนี้คือประเด็นที่หนึ่งที่ทำให้ขยะไม่ไปถึง
บริษัทที่เขาต้องการ ประเด็นที่2 เนี่ยคืออย่างเราเนี่ยประชากรอย่างเราเนี่ยสมมติว่าเรามีการคัดแยกขยะที่บ้านกันแล้วแต่เนี่ย
บริษัทที่เขาต้องการประเด็นที่สองเนี่ยคืออย่างเราประชากรของเราเนี่ยสมมติว่าเรามีการคัดแยกขยะที่บ้านแล้วแต่
สุดท้ายเราก็ไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนหรือจะทำยังไงกับขยะเหล่านี้เพื่อให้เกิดมูลค่าหรือว่ามีเกิดมีการ
สุดท้ายเราก็ไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนหรือจะทำยังไงกับขยะเหล่านี้เพื่อให้เกิดมูลค่าหรือว่าเกิดการไปรีไซเคิลสุดท้ายเราก็ต้องไปทิ้งหน้าบ้านใช่ไหมฮะก็กลายเป็น
ไปรีไซเคิลสุดท้ายเราก็ต้องไปทิ้งหน้าบ้านใช่ไหมฮะมันก็กลายเป็น ก็ไปกองที่ไหนฮะภูเขาขยะ
ก็ไปกอง
ภูเขาขยะ
ที่เรารู้กันซึ่งประเทศไทย
ภูเขาขยะที่
อืม
เนี่ยวิธีการกำจัดขยะ
เรารู้กันซึ่ง
ใช่
ของเราในประเทศไทยทุกวันนี้นะครับก็คือยังเป็นการกบ
ประเทศไทยเนี่ยวิธีการกำจัดขยะของเราในประเทศไทยทุกวันนี้นะครับ
ฝังลงไปใช่ไหมฮ
ฝังกบ
ฝัง
ะเมื่อกลบฝังลงไปเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยพอฝนตกลงมาเนี่ยเนาะมันก็
ไปใช่ไหม ฝังลงไปเนี่ยสุดท้ายเลยเนี่ยพอฝน
ก็ไหล
ชะล้างเอาส่วนที่มันเป็นสะอาดสารเคมีหรือว่าสารตกค้างเนี่ย
ตกลงมา มันก็ชะล้างเอาส่วนที่มันเป็นสะอาดสารเคมี
ลงเข้าสู่แม่น้ำสุดท้ายก็ไปสู่
อืม
ลงเข้าสู่แม่น้ำสุดท้ายไปสู่ทะเลใช่ไหมก็กลายเป็นว่าทรัพยากรของประเทศ
ทะเล ใช่ไหมก็กลายเป็นว่าทรัพยากรของประเทศเราเนี่ยหรือว่าประเทศทรัพยากรของโลกเราด้วยซ้ำเนี่ยนะครับเกิดการที่จะถูกปนเปื้อนอยู่ตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะนำเนี่ยขยะจากบ้านเราเอาบ้านก่อนเลยนะครับ
เราเนี่ย ทรัพยากรของเราเกิดการที่จะถูกตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะนำเนี่ยขยะจากบ้านเราเอาบ้านเราก่อนเลย
ไปสู่บริษัทที่เขาจะรับรีไซเคิล
ไปสู่บริษัทที่เขาจะรับรีไซเคิล
แล้วจากการที่ จะนำการรีไซเคิลตรงนั้นนะไปก่อให้เกิดประโยชน์
แล้วจากการที่ จะนำการรีไซเคิลตรงนั้น
สิ่งสำคัญเลยคืออะไรฮะการรีไซเคิลนั้นนะไม่จำเป็นการรีไซเคิลนั้นนะเราจะลดปริมาณการที่จะไป
ก่อให้เกิดประโยชน์สิ่งสำคัญเลยคืออะไรฮะการรีไซเคิลนั้นนะไม่จำเป็นการรีไซเคิลนั้นนะเราจะลดปริมาณการที่จะไป
ใช้ทรัพยากรใหม่ๆของธรรมชาตินะครับประเด็นก็
ใช้ทรัพยากรใหม่ๆของ
อืม
คือเราจะทำยังไงก็ได้เนี่ยให้ขยะตรงนี้นะครับ
ธรรมชาติ ประเด็นก็คือเราจะทำยังไงก็ได้เนี่ยให้
ไปถึง
มันไปสู่บริษัทที่เขารับซื้อได้
ขยะตรงนี้ มันไปสู่ บริษัทที่เขารับซื้อได้
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นแล้วนะครับว่าประเทศเราถ้า
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นแล้วนะครับว่าประเทศเราถ้า
นับเป็น 100% เนี่ย
นับเป็น 100%ขยะที่ถูกนำไปรีไซเคิลได้เนี่ยแทบจะไม่ถึง
ขยะที่ถูกนำไปรีไซเคิลได้เนี่ยแทบจะไม่ถึง 10% เลยด้วยซ้ำ
10%
นะนี่จึงเป็นสำคัญที่อาจารย์ถามว่าเอ๊ะทำไม
ด้วยซ้ำ นะนี่จึงเป็นสำคัญที่อาจารย์ถามว่าเอ๊ะทำไม
บริษัทรับซื้อเนี่ยเขาบอกว่าทำไมขยะไม่พอหรอทำไมเขาอยากได้นะแต่มันไม่พอเพราะว่ามันถูกนำไปสู่บริษัทที่เขาต้องการที่จะรับซื้อเนี่ยมันไม่ตรงจุด
บริษัทรับซื้อเขาบอกว่าทำไมขยะไม่พอหรอทำไมเขาอยากได้นะแต่มันไม่พอเพราะว่ามันถูกนำไปสู่บริษัทที่เขาต้องการที่จะรับซื้อเนี่ย
สำคัญที่สุดคือเราต้องสร้าง
สำคัญที่สุดคือ
อืม
จิตปลูกฝังตั้งแต่ตัวครัวเรือนตัวบ้านเราเลย
เราต้องสร้างจิตปลูกฝังตั้งแต่ตัวครัวเรือนตัวบ้านเราเลยให้รู้จักว่าการคัดกรอง
ให้รู้จักว่าการคัดกรองการคัดแยกยังไง และสำคัญที่สุดเนี่ยนะของบริษัทนี้ก็คือว่าเขาได้คิดค้นแอปพลิเคชันตัวหนึ่งขึ้นมาครับอาจารย์
ยังไงและสำคัญที่สุดเนี่ยนะบริษัทนี้ก็คือว่าเขาได้คิดค้นแอปพลิเคชันตัวหนึ่งขึ้นมาครับอาจารย์
แอปพลิเคชันตัวนี้นะครับมันจะเป็นการเชื่อมระหว่างผู้บริโภคเชื่อมระหว่างครัวเรือนบ้านนะครับกับตัวบริษัทเขาเลยว่าการรับซื้อเนี่ยจะเป็นยังไง
แอปพลิเคชันตัวนี้มันจะเป็นการเชื่อมระหว่าง เชื่อมระหว่างครัวเรือนบ้านนะครับกับตัวบริษัทเขาเลยว่าการรับซื้อเนี่ยจะเป็นยังไง
จะมีวันไหนที่จะทิ้งขยะในหมวดไหน
จะมีวันไหนที่จะทิ้งขยะในหมวดไหน
อย่างนี้ครับอาจารย์เขาได้มีการ
อย่างนี้ครับอาจารย์เขาได้มีการ
ทำโครงการเล็กๆขึ้นมาก่อนนะครับโครงการนี้ก็คือเขาไปร่วมกับ
ทำโครง การเล็กๆขึ้นมาก่อนนะครับโครงการนี้คือเขาไปร่วมกับทางโรงเรียน
ทางโรงเรียนนะครับซึ่งถ้าหากว่าเราดูแล้วเนี่ยนะครับโรงเรียนเนี่ยในแต่ละวันเนี่ยนะครับ
ซึ่งถ้าหากว่าเราดูแล้วเนี่ยนะครับโรงเรียนเนี่ยในแต่ละวันเนี่ยนะครับ
รัฐบาลเนี่ยเราแจกจ่ายกล่องนมเนี่ยให้กับนักเรียนเนี่ยนะฮะ
รัฐบาลเนี่ยเราแจกจ่าย กล่องนมให้กับนักเรียน
วันหนึ่งร่วม 100 กล่องเลย
อืม
วันหนึ่งร่วมๆ100 กล่องใช่ไหมฮะทีเนี้ยไอ้คำว่าไอ้กล่องนมตรงนี้มันไปไหน
ใช่ไหมฮะ ทีเนี้ยไอ้คำว่าไอ้กล่องนมตรงเนี้ยมันไปไหน ใช่ไหมบริษัทนี้จึงเห็นแล้วว่าเฮ้ยจริงๆมันมี
ใช่ไหมบริษัทนี้จึงเห็นว่าเฮ้ยจริงๆมัน
ขยะที่สามารถนำไปรีไซเคิลแล้วก็ตรงกับจุดที่เขาต้องการ
มี ขยะสามารถนำไปรีไซเคิลแล้วก็ตรงกับที่เขาต้องการ
ได้อีกมากมายเลยนะครับบริษัทเนี่ยจึงใช้โครงการนี้แหละก็คือไปรับซื้อกล่องนมจากโรงเรียน
ได้อีกมากมายเลย บริษัทเนี่ยจึงใช้โครงการนี้แหละก็คือไปรับซื้อกล่องนม
นะครับซึ่งในกล่องนมเนี่ยครับอาจารย์มันจะมีตัวแผ่นที่เป็นตัวกันนมอยู่เป็นฉนวนอยู่นะครับซึ่งฉนวนตรงนั้นเนี่ยถ้าหากว่านำมารีไซเคิลหรือว่าผ่านกระบวนการที่เป็นทางวิทยาศาสตร์ของเขาแล้วเนี่ยนะครับมันสามารถมานำมาแทนในมาเป็น
ซึ่งในกล่องนมครับอาจารย์มันจะมีตัวแผ่นที่เป็นตัวกันนมอยู่เป็นฉนวน ซึ่งฉนวนตรงนั้นเนี่ยถ้าหากว่า นำมารีไซเคิลหรือว่าผ่านกระบวนการ เขาแล้วสามารถมานำมา
คอนกรีตได้
มาเป็น
นะซึ่งตรงคอนกรีตเนี่ยข้อดีข้อที่1ก็คือน้ำหนักที่เบานะครับข้อที่ 2 เนี่ยใช้ต้นทุนที่น้อยกว่านะครับเพราะว่าเกิดจากการรีไซเคิล
คอนกรีตได้ ซึ่ง ข้อดีข้อที่หนึ่งก็คือน้ำหนักที่เบา ข้อที่สองเนี่ยใช้ต้นทุนที่น้อยกว่านะครับเพราะว่าเกิดจากการรีไซเคิลแล้วข้อที่สามคือเราไม่ต้องไประเบิดหิน
แล้วข้อที่ 3 คือเราไม่ต้องไประเบิดหินไม่ต้องไประเบิดทรายนะครับไม่ต้องไปใช้ทรัพยากรธรรมชาติ
ทราย
อืม
ไม่ต้องไปใช้ทรัพยากรธรรมชาติ
ที่เราจะต้องไประเบิดตรงนั้นมัน
ที่เรา
เอาสามารถเอากล่องนมเนี่ยมาทดแทนได้เลยนะครับในขณะเดียวกันเนี่ย
นั้น เราสามารถเอากล่องนมมาได้เลย
บริษัทเนี้ยก็ได้
ครับ
ขณะเดียวกันเนี่ยบริษัทเนี่ยก็ได้มี
มี เงินปันผลเล็กๆน้อยๆโทษทีครับไม่ใช่ต้องไม่ใช้คำว่าค่าตอบแทนเล็กๆน้อยๆนะครับให้กับโรงเรียนซึ่งจ่ายในส่วนของสหกรณ์โรงเรียนนะครับ
เงินปันผลเล็กๆน้อยๆโทษทีไม่ใช่ต้องใช้คำว่าค่าตอบแทนเล็กๆน้อยๆนะครับให้กับโรงเรียนซึ่งจ่ายในส่วนของสหกรณ์
เพื่อที่จะนำเงินตรงนี้
เพื่อที่จะนำเงิน
ก็อาจจะไม่ได้มากนะจะเป็นหลักสิบหลักร้อยเนี่ยให้กับนักเรียน
ก็อาจจะไม่ได้มากนะจะเป็นหลักสิบหลักร้อยเนี่ยให้กับนักเรียน
นะฮะเพื่อให้นักเรียนตรงนั้นเขาก็จะได้วันหยุดเนาะเขาก็จะได้ไปซื้อของใช้อุปกรณ์เนี้ยเนี่ยก็คือเป็นการสร้างจิตปลูกฝัง
นะฮะเพื่อให้นักเรียนตรงนั้นเขาก็ได้ หยุดเนาะเขาก็จะได้ไปซื้ออุปกรณ์เนี้ยเนี่ยก็คือเป็นการสร้างจิตปลูกฝัง
ให้นักศึกษาให้นักเรียนได้รู้เลยว่าเฮ้ยการ
ให้นักศึกษาให้นักเรี
ผมถามนิดนึงได้ไหมครับก่อนที่เราจะ move on นะครับคือแอปพลิเคชันที่คุณพูดเนี่ยผมว่าน่าสนใจมากเพราะเราพูดถึงอะไรที่มันง่ายๆแสดงว่าปัญหาที่ผ่านมาเนี่ยคือมันไม่มีการ match กันระหว่างตัวขยะกับคนที่จะเอาขยะไปใช้อย่างเกิดประโยชน์สูงสุดใช่ไหมฮะคือมันไม่มีจุดนัดพบกันอย่างเงี้ยและดังนั้นผมถามว่าคนต้องคิดทันทีเลยว่าแล้วคนที่ทำแอปขึ้นมาแล้ว develop ขึ้นมานะครับเขาได้ประโยชน์อะไรจากการทำแอปตัวนี้ครับ
อ๋อแน่นอนครับอาจารย์ ขอตอบคำถามแรกก่อนนะครับก็คือว่าการที่จะทำให้คนฉุกคิดหรือว่าการที่จะนำขยะไปเนี่ยคือจริงๆแล้วมันต้องเริ่มตั้งแต่ตัว ครัวเรือนหรือว่าตัวเราเองก่อนด้วยซ้ำนะครับก็คือผมว่าอันนี้อาจจะต้องมีภาครัฐเข้ามาส่วนภาครัฐเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วนะครับว่าการคัดแยกขยะการคัดกรองขยะเนี่ยเพราะว่าพูดง่ายๆเลยคือเรายกตัวอย่างเอาจากประเทศเพื่อนบ้านเลยก็ได้นะครับคือถ้าเราไปยุโรปเนี่ยใช่ไหมฮะยุโรปเนี่ยคือวันนั้นผมได้มีโอกาสไปเที่ยวกับภรรยามานะครับไปยุโรปมาเราไปเช่าบ้านเป็น BIB ครับอาจารย์เขาก็จะมีข้อห้ามในแต่ละในการที่เช่าบ้านเนาะซึ่งวันนั้นเจ้าบ้านเราไม่อยู่ด้วยนะข้อห้ามข้อที่หนึ่งเลยครับอาจารย์ที่เป็นที่เขาเคร่งที่สุดและเขาให้ความสำคัญกับข้อนี้ที่สุดเลยข้ออื่นเนี่ย
ครับ
คัดแยก
เป็นเรื่องรองเนาะข้อที่หนึ่งคือคุณต้องคัดแยกขยะให้ชัดเจนพลาสติก
ขยะ
อ๋อ
ต้องใส่กล่องนี้เศษอาหารต้องใส่จุดนี้
ใช่ค่ะ
โอ้โหเขาซีเรียสแล้วเขาใส่ดอกจัน3ดอกจันเลยฮะส่วนข้ออื่นเนี่ยอย่างเช่นผ้าเช็ดตัวอยู่ตรงนี้หรือว่าการเดินเข้าห้องแทบจะไม่มีความหมายเลยแต่ข้อที่หนึ่งเนี่ยเขาสำคัญและเขาซีเรียสมากๆเลยของการคัดแยกขยะเพราะว่า
อืม
ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยนะฮะคือจะถูกปรับโดยรัฐบาลเนี่ยที่มาเก็บขยะที่บ้านเขานะครับคือจะบอกว่าประเทศอื่นเนี่ยจริงๆอ่ะเขาทำไปตั้งนานแล้วนะครับคือมาเกิดจากการที่เขาปลูกฝังแล้วก็สอนให้ประชาชนเขาอ่ะรู้จักว่าการคัดแยกขยะคืออะไรข้อที่2เนี่ยฮะคือถ้าหากว่ามันเกิดจากการที่เรามีการคัดแยกขยะที่ถูกต้องแล้วอย่างที่ประเทศอย่างที่เราไปมาเนี่ยนะครับแน่นอนฮะบริษัทที่เป็น
ครับ
ที่เขาต้องการที่จะรับซื้อขยะหลายๆขยะเนี่ยเขาจะเข้ามาร่วมแน่นอนครับเพราะเขาต้องการขยะเหล่านั้นเนี่ยไปรีไซเคิลเพราะว่าอาจารย์รู้ไหมครับ อย่างเยอรมันเนี่ยนะฮะเวลาเราไปเนี่ยเราเจอพวก เขาเรียกนะค
อะไรบ้าง
นไร้บ้าน คนไร้บ้านเนี่ยนะฮะ
homeless นะครับ
เขาไม่ ขอเงินเรานะเขาขอขวดน้ำเขาขอขวดน้ำพลาสติกจริงๆนะอาจารย์เพราะมัน
แต่ขอขวด ใช่ค่ะ
อ๋อ
มีกล่องหนึ่งฮะไอ้ตู้นึงไอ้ตู้เนี่ยเอาขวดพลาสติกเนี่ยไปหยอดลงไปเนี่ยมันจะได้อยู่
0.25 ยูโร
0.25 ยูโรนะฮะซึ่งตรงเนี้ยมันกลายเป็นว่าอะไรรู้ไหมฮะประเทศยุโรปเนี่ยเขาหวงขวดพลาสติกกันนะเขาไม่ให้กันเลยนะเพราะมันเป็นเงินมันก็คือเป็นการรวมระหว่างภาครัฐบาลแล้วก็ภาคเอกชนใช่ไหมเขาก็เห็นว่าเฮ้ยสิ่งพวกนี้ถ้าหากว่าคุณคัดแยกให้ถูกต้องคุณคัดกรองให้ดีแล้วคุณรู้ว่าคุณควรจะเอาไปใส่ตรงไหนเนี่ยมันเป็นเงินนะกลับมาเนี่ยว่าจุดเล็กๆน้อยๆตรงนี้ครับถ้าหากว่าประเทศเราทำได้เนี่ยผมเชื่อว่าขยะในประเทศเราหรือว่าในส่วนของประเทศเราเนี่ยตรงนี้นะฮะมันจะหายหรือว่าจะลดไปแล้วก็ในส่วนของ
ใช่ ใช่ ใช่ใช่
มันจะทำให้คนตระหนักรู้ว่าสิ่งเหล่านี้แหละมันมีมูลค่าจริงๆไม่ใช่เอาไปทิ้งเรื่อยเปื่อยอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับ อันนี้เห็นด้วยครับ เพราะว่าจากตัวอย่างหลายประเทศที่เขาทำอย่างที่คุณบอกนะฮะว่าขวดพลาสติกที่มันรีไซเคิลเนี่ยมันมีมูลค่าเพราะมันมีมูลค่าใช่ไหมฮะคนก็ไม่ทิ้งอ่ะแต่เอามันไปแลกเป็นเงินซึ่งอาจจะน้อย
ใช่ครับ
ไม่ว่าจะเป็น
ก็
ใช่
อเมริกาในบางรัฐหรือว่าออสเตรเลียก็ทำเช่นเดียวกันนะฮะทีนี้ผมสนใจประเด็นนี้มากเลยเพราะคุณบอกว่ามันเริ่มต้นจากทางบ้าน
โอ้เหรอ
มันเริ่มต้นจากคนทางบ้านนิสัยของเราก่อนใช่ไหมฮะซึ่งเราก็พูดกันนะว่าการจัดการการรีไซเคิลขยะหรือว่าการ repurpose ขยะเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยากสำหรับคนไทยเพราะว่าเราคุ้นชินกับเรื่องพวกนี้นะฮะอยากจะถามครับว่าในฝั่งของการเป็นผู้ประกอบการของคุณนะฮะคุณคิดว่า
ครับ ครับ
คุณสองคนน่ะได้เริ่มปลูกฝังเรื่องทำนองนี้และเอามันปฏิบัติบ้างหรือยังในธุรกิจของคุณหรือในอนาคตภายหน้าที่คาดหวังเอาไว้ครับ
อ๋อ ครับได้ครับอาจารย์ถ้าอย่างนั้นขออนุญาตเลยนะครับอาจารย์คือเอาเป็นบริษัทของผมเองเลยนะครับ บริษัทดีท็อกประเทศไทยจำกัดนะครับบริษัทผมเปิดมาร่วมกว่า30
ได้ครับ
บริษัทดีท็อกประเทศไทยจำกัดนะครับบริษัทผมเปิดมาร่วมกว่า 30 ปีแล้ว
ปีแล้วนะครับ ซึ่งบริษัทของเราเนี่ยได้ธรรมาภิบาลดีเด่นระดับประเทศเลย
ซึ่งบริษัทของเราเนี่ยได้ธรรมาภิบาล
นะครับก็อย่างที่อาจารย์ทราบนะครับการที่จะได้ธรร
อืม
ก็อย่างที่อาจารย์ทราบนะครับการที่จะได้ธรรมาภิบาลดีเด่นระดับ
มาภิบาลดีเด่นระดับประเทศเนี่ย มันไม่ใช่แค่เป็นในส่วนของการบริหารงาน
มันไม่ใช่แค่ในส่วนของการบริหารงาน
หรือว่าพนักงานหรือว่าอะไร สุดท้ายน่ะการที่จะได้ธรรมาภิบาลเนี่ยมันจะต้องลงองค์ประกอบไปถึงการดูแลทรัพยากร
หรือว่าพนักงานหรือว่าอะไร สุดท้ายนะ การที่จะได้ธรรมาภิบาลองค์ประกอบ
การบำบัดน้ำเสียการ
การดูแลทรัพยากร การบำบัดน้ำเสีย
ดูแลส่วนที่เป็นรอบข้างในส่วนของทรัพยากรไม่ทิ้งน้ำเสีย
การ ดูแลส่วนที่เป็นรอบข้างส่วนของทรัพยากรไม่ทิ้งน้ำเสีย
มีการ คัดกรองน้ำก่อนที่จะปล่อยลงหรือว่าขยะเนี่ยมีการแยกหรือเปล่านะครับซึ่งตรงนี้บริษัทผมได้ธรรมาภิบาลดีเด่นระดับประเทศเนี่ยในปี
มีการ คัดกรองน้ำก่อนที่จะปล่อยลงหรือว่าขยะเนี่ยมีการแยก ครับซึ่งตรงนี้บริษัทผมได้ธรรมาภิบาลดีเด่นระดับประเทศปี 25
256 ถ้าจำ 2565 นะครับแล้วก็ได้มาตลอดทุกๆปีเลยนะครับ
นะครับแล้วก็ได้มา
ซึ่งเราเนี่ยได้มีการ
ซึ่งเราเนี่ยได้มีการ
สอนให้กับพนักงานของเราทุกคนเนี่ยนะครับว่ารู้ว่าการคัดกรองขยะคืออะไร
สอนให้กับพนักงานทุกคนนะครับว่ารู้ว่าการคัดกรองขยะคืออะไร
การนำขยะไปรีไซเคิลในบริษัทเนี่ยคืออะไรอย่างเช่นเรามีวัสดุเรามีพวกเป็นวัสดุที่เป็นธรรมชาติ
การนำขยะไปรีไซเคิลในบริษัทคืออะไรอย่างเช่นเรามีวัสดุเรามีพวกเป็นวัสดุที่เป็นธรรมชาติ
ใช่ไหมฮะเป็นสมุนไพรเป็นอะไรเงี้ย
เป็นสมุนไพรเป็นอะไรเงี้ย
การทิ้งที่ถูกการทิ้งที่ผิดเนี่ยก็เกิดการปนเปื้อนนะฮะอาจารย์หรือการนำไปบำบัดจะไปหมักนะฮะหมักที่เป็นปุ๋ยอย่างเงี้ยถ้าหมักผิดวิธีเนี่ยก็ผิดนะเพราะว่ามันจะเกิดก๊าซมีเทนขึ้นมาใช่ไหมฮะ
การ ทิ้งที่ผิดเนี่ยก็เกิดการปนเปื้อนนะอาจารย์หรือการนำไปหมักจะไปหมักนะฮะหมักที่เป็นปุ๋ยเนี่ยถ้าหมักผิดวิธีเนี่ยก็ผิดนะเพราะว่ามันจะเกิดก๊าซมีเทน
ซึ่งไอ้ก๊าซตัวนี้เนี่ยมันจะไปทำลายตัวชั้น
มีเทนขึ้นมา
ซึ่งไอ้ก๊าซตัวนี้เนี่ยมันจะไปทำลาย
บรรยากาศถูกต้องครับมันจะทำให้โลกเราร้อนขึ้นใช่ไหมเราก็ต้องมี
ถูกต้องครับ
จะทำให้โลกเราร้อนขึ้นใช่ไหมเราก็ต้องมีวิธีการทำให้หมักหรือว่าเป็นปุ๋ยเนี่ยที่ถูกต้องที่สุด
วิธีการทำให้ หมักหรือว่าทำให้เป็นปุ๋ยเนี่ยที่ถูกต้องที่สุดหรือการจะปล่อยน้ำเสียของโรงงานออกไปแม้แต่น้ำที่จะเอาไปล้างเครื่องจักรเนี่ย
หรือ การจะปล่อยน้ำเสียของโรงงานออกไปแม้แต่น้ำที่จะเอาไปล้างเครื่องจักรเนี่ย
เราก็ต้องเอามาน้ำตรงนี้ก็ต้องมาอยู่ในจุดที่เป็นบ่อพักก่อนซึ่งในแต่ละบ่อเนี่ยก็จะมีวิธีการในการที่จะบำบัด
เราก็ต้องเอามาน้ำตรงนี้ก็ เป็นบ่อพักก่อน
อืม
เราก็ต้องสอนพนักงานก่อนว่าเฮ้ย
ซึ่งในแต่ละบ่อเนี่ยก็จะมีวิธีการในการที่จะบำบัดเราต้องสอนพนักงานว่า
วิธีการจะบำบัดน้ำต้องทำยังไง
วิธีการจะบำบัดน้ำต้องทำยังไง
ไปถึงจุดนี้ต้องเติมสารอะไรลงไปหรือต้องมีการตรวจค่าน้ำก่อนที่จะปล่อยน้ำตรงนี้
ไปถึงจุดนี้ต้องเติมสารอะไรลงไปหรือต้องมีการตรวจค่าน้ำก่อนที่จะปล่อยน้ำลง
ลงสู่สาธารณะหรือว่าข้างนอกออกไปเพื่อที่
สาธารณะหรือว่าข้างนอกไปเพื่อที่
จะได้ไม่ไปกระทบสู่ สภา
จะได้ไม่ไปกระทบสู่
วะแวดล้อมข้างนอกโดยชาวบ้านเขาจะได้แบบไม่มีปัญหากับเรานะครับเพราะฉะนั้นนะฮะสิ่งสำคัญที่สุดคือเราเริ่มจากพนักงานของเราก่อนเราเริ่มจากบริษัทของเราก่อน
สภาวะแวดล้อมข้างนอกโดยชาวบ้านเขาจะได้แบบไม่มีปัญหากับเรา เพราะฉะนั้นนะสิ่งสำคัญที่สุดคือเราเริ่มจากพนักงานของเราก่อนเราเริ่มจากบริษัทของเราก่อน
นะว่าให้ปลูกฝังให้ทุกคนรู้เลยว่าเนี่ยสิ่งเหล่านี้แหละมันมีความหมายนะ
นะว่าปลูกฝังให้ทุกคนรู้เลยว่าเนี่ยสิ่งเหล่านี้มันมีความหมายนะ
มันมีคุณค่าของมันและมันสามารถนำกลับมาใช้ได้ถ้าหากว่าเรารู้จักมัน
มันมีคุณค่า มันและมันสามารถนำกลับมาใช้ได้ถ้าหากว่าเรารู้จักมัน
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคำว่าขยะเนี่ยถ้าหากว่าเราจัดการ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคำว่าขยะเนี่ยถ้าหากว่าเราจัดการ
มันเป็นจริงๆเนี่ยมันอาจจะไม่มีคำนี้บนโลกด้วยซ้ำ
มันเป็นจริงๆ
นะเพียงแต่ว่าวันนี้ที่เราจะพูดว่าขยะนี่เพราะอะไรฮะเราไม่เห็นคุณค่าของมันเรายังไม่รู้ว่ามันกลับมาใช้ได้กับอะไรบ้าง
อาจจะไม่มีคำในโลก แต่ว่าวันนี้ที่เราจะพูดว่าขยะเพราะอะไรฮะเราไม่เห็นคุณค่าของมันเรายังไม่รู้ว่ามันกลับมาใช้ได้กับอะไรบ้าง
นะครับนี่ก็คือเป็นส่วนหนึ่งฮะที่ผมได้นำมาใช้กับบริษัทของเราเองครับ
นะครับนี่ก็คือเป็นส่วนหนึ่งนะที่ผมได้นำมาใช้กับ
ค่ะอาจารย์แล้วก็สำหรับดิฉันนะคะ
ครับคุณตุ๊กตาทำอะไรบ้างครับในส่วนของการบริหารจัดการพวกนี้
ของ ของตุ๊กตานะคะตุ๊กตาจะเป็นพนักงานเนาะอยู่ในบริษัทซึ่งปัจจุบันก็คือบริษัท
ของตุ๊กตานะคะตุ๊กตาจะเป็นพนักงานเนาะอยู่ในบริษัทซึ่งปัจจุบันก็คือบริษัท
OR ค่ะอาจารย์ ก็คือปต
OR ค่ะอาจารย์
ทน้ำมันและการค้าปลีกเนาะ
ก็คือปตท
ซึ่งใน
อ่า
น้ำมันและการค้า
นโยบายของ
ครับ
ปลีกเนาะ
บริษัทอะค่ะก็จะ
ครับ
ซึ่งในนโยบายของบริษัทนะคะก็จะมีหน่วยงานที่คอยกำกับและดูแลในเรื่องของ
มีหน่วยงานที่คอยกำกับและดูแลในเรื่องของการจัดการขยะอยู่แล้วนะคะในส่วนตรงนั้นก็คือแต่สำหรับของตัวพนักงานแต่ละบุคคลนะคะ
การจัด การขยะอยู่แล้วนะคะในส่วนตรงนั้นก็คือแต่สำหรับของตัวพนักงานแต่ละบุคคลนะคะ
เราก็จะมีระบบเนาะในการที่จะคัดแยกขยะแต่ละประเภท
เราก็จะมีระบบเนาะในการที่จะคัดแยกขยะแต่ละประเภท
ซึ่งเป็นข้อบังคับให้พนักงานทุกคนปฏิบัตินะคะอาจารย์
ซึ่งเป็นข้อบังคับให้พนักงานทุกคนปฏิบัตินะคะอาจารย์
แล้วก็ในส่วนของการที่จะทำความสะอาดบรรจุภัณฑ์ก่อนที่จะมีการ
แล้วก็ในส่วนของ การที่จะทำความสะอาดบรรจุภัณฑ์ก่อนที่จะมีการ
ทิ้งขยะลงไปอะไรเงี้ยค่ะอาจารย์เพื่อ
ทิ้งขยะลงไปอะไรเงี้ยค่ะ
ลดการปนเปื้อนของขยะหรือแม้แต่ว่าโครงการอื่นๆนะคะอย่างของตุ๊กตาอย่างเงี้ยอยู่ในหน่วยงานที่เป็นในเรื่องของผลิตภัณฑ์น้ำมันหล่อลื่นนะคะอาจารย์
อาจารย์เพื่อ ลดการปนเปื้อนของขยะหรือแม้แต่ว่าโครงการอื่นๆนะคะอย่างของตุ๊กตาเงี้ยอยู่ในหน่วยงานที่เป็นในเรื่องของผลิตภัณฑ์น้ำมันหล่อลื่นนะคะอาจารย์มันจะ
มันจะมีบรรจุภัณฑ์ของ
อืม
มีบรรจุภัณฑ์ของ
แพคเกจจิ้งของผลิตภัณฑ์น้ำมันหล่อลื่นเนาะที่เหลือใช้อะค่ะหรือว่าที่ใช้แล้วค่ะ
แพคเกจจิ้งของผลิตภัณฑ์น้ำมันหล่อลื่นเนาะที่เหลือใช้อะค่ะหรือว่าที่ใช้แล้วค่ะ
เราก็นำมารีไซเคิลนะคะหรือว่านำมา upcycling นะคะให้กลายเป็นโต๊ะนักเรียนนะคะโดยล่าสุดนะคะเราก็ได้มีการนำโต๊ะเหล่านี้ค่ะ
เราก็นำมารีไซเคิลนะคะหรือว่านำมา upcycling นะคะให้กลายเป็นโต๊ะนักเรียนนะคะโดยล่าสุดนะคะเราก็ได้มีการนำโต๊ะเหล่านี้ค่ะไปบริจาคเนาะให้กับโรงเรียนต่างๆนะคะตามชายแดนนะคะไม่ว่าจะเป็น
ไปบริจาคเนาะให้กับโรงเรียนต่างๆนะคะ ตามชายแดนนะคะไม่ว่าจะเป็น ทางแถบเชียงรายนะคะหรือว่าทางฝั่งเพชรบุรีอะค่ะ
ทางแถบเชียงรายนะคะหรือว่าทางฝั่งเพชรบุรีอะค่ะ
ที่เขาต้องการโต๊ะนักเรียนนะคะหรือว่า
อืม
ที่เขาต้องการโต๊ะนักเรียนนะคะหรือว่าเก้าอี้อะค่ะเพื่อ
เก้าอี้อะค่ะ เพื่อการศึกษาต่อไปค่ะอาจารย์ อันนี้คือในด้านของบริษัทนะคะที่
ครับ
อันนี้คือในด้านของบริษัทนะคะที่ให้พนักงานแต่ละคนปฏิบัติค่ะ
ให้พนักงานแต่ละคนปฏิบัติค่ะ
โอเคครับทั้งสองท่านเนี่ยมีไอเดียน่าสนใจนะมองจากมุมมองของคนที่ manage กับคนที่ทำด้วยทั้งเองนะครับคือ สิ่งที่อยากให้เป็น message หลักๆของ รายการของเรานะฮะก็คือเหมือนเป็นแรงใจกำลังใจครับให้คนที่สนใจเรื่องความยั่งยืนเพราะว่าคุณทั้งสองคนน่าจะเคยได้ยินเขาบอกว่าการทำงานด้านความยั่งยืนในธุรกิจนะคือทำเอากล่องทำเอาภาพสวยๆแล้วก็จบกันไป tick the box ใช่ไหมฮะอยากให้คุณทั้งสองคนเล่าให้ฟังได้ไหมครับว่าจริงๆแล้วว่า คุณรู้สึกยังไงกับมันแล้วก็มันส่งผลอย่างไรต่อไม่ว่าจะเป็นธุรกิจของคุณต้นหรืองานของคุณที่คุณตุ๊กตาทำอยู่เป็นต้นนะครับเชิญครับ
ครับก็จริงๆแล้วอาจารย์อันนี้เป็นคำถามที่ดีเลยครับ
ก็จริงๆแล้วอาจารย์อันนี้เป็นคำถามที่ดีครับคือ
คือ บริษัทเนี่ยนะครับเวลาอย่างตัวผมเองนะครับคือเราเปิดโรงงานอาจารย์เนาะ
บริษัทเนี่ยเวลาอย่าง เองนะครับคือเราเปิดโรงงาน
ซึ่งโรงงานเนี่ยเวลาไปตั้งที่ไหนแน่นอนฮะชาวบ้านหลายๆคนหรือว่า
ซึ่งโรงงานเนี่ยเวลาไปตั้งที่ไหนแน่นอนฮะชาวบ้านหลายๆคนหรือว่า
ประชากรที่อยู่รอบข้างตรงนั้นนะค่อนข้างที่จะ
ประชากรที่อยู่รอบข้าง เขา
บางทีก็จะมีปัญหากับเราบ้างนะครับซึ่งเรามองแล้วว่าไอ้ความยั่งยืนเนี่ยมันไม่ใช่แค่ในส่วนของการผลิตอย่างเดียวนะครับแต่ว่ามันเป็นการที่จะทำให้บริษัทเนี่ย
มีปัญหา บ้าง ซึ่ง เรามองแล้วว่าไอ้ความยั่งยืนเนี่ยมันไม่ใช่แค่ การผลิตอย่างเดียว แต่ว่ามันเป็นการที่จะทำให้บริษัทเนี่ย
อยู่ในระยะยาวต่อไปเรื่อยๆเลยสิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยไม่ใช่เรื่องของรายได้อย่างเดียวแต่ว่ามันเป็นเรื่องของการที่เราจะต้องให้ความสำคัญ
อยู่ในระยะยาวไปเรื่อยๆเลยสิ่งสำคัญที่สุดไม่ใช่เรื่องของรายได้อย่างเดียวแต่ว่ามันเป็นเรื่องของการที่เราจะต้องให้ความสำคัญ
กับ การปล่อยขยะเสียออกไปหรือว่าแม้แต่ชาวบ้านรอบข้างเนี่ยเราก็ต้องมีการจอยกับเขามีการ
กับ การปล่อยขยะเสียออกไปหรือว่า แม้แต่ชาวบ้านรอบข้างเราก็ต้องมีการจอยกับเขามีการ
เข้าไป co กับเขาเข้าไปทำ CSR เพราะฉะนั้นเหล่านี้คือความยั่งยืนทั้งหมดสิ่ง
เข้าไป co กับเขา CSR เพราะฉะนั้นเหล่านี้คือความยั่งยืนทั้งหมดสิ่ง
สำคัญที่สุดนะครับอาจารย์ก็คือ
สำคัญที่สุดอาจารย์
เราต้องทำให้สภาวะเพื่อนบ้านเราทั้งหมดเนี่ยเขา happy และยินดีกับเรา
เราต้องทำให้ ภาวะ เพื่อนบ้านเราทั้งหมดเนี่ยเขา happy และยินดี
เขาไม่ happy ยินดีกับเราหรอฮะ
อืม
เขาไม่ happy ยินดีกับเราหรอกถ้าหากว่ายอดเราดีเขาไม่ happy
ถ้าหากว่ายอดเราดีเขาไม่ happy ยินดีกับเราหรอถ้าเราจัดงานปีใหม่ที่โรงงาน
เราถ้าเราจัดงาน
เขาไม่ได้ยินดีด้วยหรอฮะแต่สำคัญที่สุดที่เขาจะยินดีก็คือนะเราไม่ไปรบกวนเขาในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ไปช่วยทำให้เขาเนี่ยมีการพัฒนาขึ้นมีการ
ที่โรงงานเขาไม่ได้ยินดีด้วยหรอกครับแต่สำคัญที่สุดที่เขาจะยินดีก็คือ เราไม่ไปรบกวนเขาในขณะเดียวกันเราก็ไปช่วยทำให้เขาเนี่ยมีการพัฒนาขึ้นมีการ
มีความเข้าใจมีความรู้แล้วก็หรือว่าบางทีเราอาจจะมีการจ้างงานด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้น
ความเข้าใจ รู้แล้วก็หรือว่าบางทีเราอาจจะมีการจ้างงานด้วยซ้ำ
ในความยั่งยืนตรงนี้นั่นก็คือ
ในความยั่งยืนตรงนี้
เราต้องไม่ทำให้เพื่อนบ้านเขาหรือว่าคนอื่นเนี่ยเขารู้สึกอึดอัดหรือว่า
เราต้อง ไม่ทำให้เพื่อนบ้านเขาหรือว่าคนอื่นเขารู้สึก
มีการรบกวนตรงนั้นนะครับซึ่งทางผมเองเนี่ยก็อย่างที่เรียนให้ทราบไปนะครับว่าเราให้ความสำคัญมากเลยเกี่ยวกับการที่จะปล่อยน้ำเสียออกไป
หรือว่า มีการรบกวนตรงนั้น นะครับซึ่ง ทางผมเองเนี่ยก็อย่างที่เรียนทราบไปนะครับว่าเราให้ความสำคัญมากเลยเกี่ยวกับ ที่จะปล่อยน้ำเสียออกไป
ในโรงงานมีควันไหมหรือในส่วนสำคัญที่สุดเนี่ยเราก็จะมีการไปจอยกับชาวบ้านด้วยซ้ำว่าเฮ้ย
ในโรงงานมีควันไหมในส่วนสำคัญที่สุดเนี่ยเราก็จะมีการ ชาวบ้านด้วยซ้ำว่าเฮ้ย
พี่ปลูกอะไรอ่ะพี่เอามาขายโรงงานผมไหมล่ะไอ้ตรงนั้นเนี่ยดีกว่าพี่จะไปเผาขยะมันนะเพราะอะไรเพราะว่าถ้าพี่เผามันก็โดนผม
พี่ปลูกอะไร เนี่ยพี่เอามาขายโรงงานผมไหมล่ะไอ้ตรงนั้นเนี่ยดีกว่าพี่ นะเพราะอะไรเพราะพี่ผมโดนผม
แหมสู้มาขายผมดีกว่าเนี่ยเราก็ได้สอนเขาด้วยว่าเฮ้ย
อืม
เนี่ยเราก็ได้สอนเขาด้วยว่าเฮ้ย
จริงแล้วสิ่งเหล่านี้มันไม่จำเป็นที่จะต้องไปเผาทำลาย
จริงแล้วสิ่งเหล่านี้ ไม่จำเป็นที่ต้องไป
ป่าทำลายหญ้านะ
ป่าทำลายป่าทำลายหญ้านะ
มันเอามาขายเนี่ยมันก่อให้เกิดมูลค่ามากกว่าที่คุณจะไปเผาอีก
มันเอามาขายเนี่ยมันก่อให้เกิดมูลค่ามากกว่าที่คุณจะไปเผา
ตรงนี้ครับก็คือเรามีการ
จริงครับ
นะครับก็คือเรา
ให้ความรู้แล้วก็ให้ความตระหนักรู้ถึงคุณค่าของมันแล้วเราก็รู้เองเลยว่าความยั่งยืนเนี่ยถ้าเราจะอยู่ตรงนี้หรือเราจะปิดเราจะเปิดธุรกิจเนี่ย
การ ให้ความรู้แล้วก็ให้ความตระหนักรู้ ค่าของมันแล้วเราก็รู้เองว่าความยั่งยืน ถ้าเราจะอยู่ตรงนี้หรือเราจะปิด
เราต้องให้ความสำคัญกับตรงนี้เป็นหลักเลย
เนี่ย เราต้องให้ความสำคัญกับตรงนี้เป็นหลักเลย
ครับ
ค่ะค่ะสำหรับทางพี่ต้นเนาะก็พูดในเรื่องของในหน่วยที่เป็นแบบว่า entrepreneur เนาะ
ค่ะสำหรับทางพี่ต้นเนาะก็พูดในเรื่องของในหน่วยที่เป็นแบบ entrepreneur
สำหรับตุ๊กตานะคะปัจจุบันที่เป็นพนักงานเนาะก็ขอในพูดในเรื่องของภาคประชาชนเนาะ
เนาะ การค่ะปัจจุบันที่เป็นพนักงานเนาะก็ขอพูดในเรื่องของภาค
สำหรับในภาคประชาชนนะคะคิดว่า
ในภาคประชาชนนะคะคิดว่า
ถ้าเรามีการให้ความรู้ในเรื่องของการคัดแยกขยะนะคะ
ถ้าเรามีการให้ความรู้ในเรื่อง คัดแยกขยะนะคะ
อย่างถูกต้องเนาะเรารู้ว่า
อย่างถูกต้องเนาะเรารู้ว่า
เมื่อหลังจากที่เราได้คัดแยกขยะแล้วขยะพวกนี้นำไปรีไซเคิลแล้วนำไปเป็นอะไร
เมื่อหลังจากที่เราได้คัดแยกขยะแล้วขยะพวกนี้นำไปรีไซเคิลแล้วนำไป
ไปต่อยอดอะไรได้บ้างอะค่ะเมื่อคิดว่าเมื่อภาคประชาชนได้รับรู้อะค่ะทุกคนก็จะมีความตระหนักมากขึ้นในการที่จะ
อะไร ไปต่อยอดอะไรได้บ้างอะค่ะเมื่อคิดว่าเมื่อภาคประชาชนได้รับรู้อะค่ะทุกคนก็จะมีความตระหนักมากขึ้นในการที่จะอยากจะแยกขยะเพื่อให้เกิดมูลค่าที่มันสูงสุดค่ะอาจารย์หรือว่า
อยากจะแยกขยะเพื่อให้เกิดมูลค่าที่มันสูงสุดอะค่ะอาจารย์ หรือว่า อย่างทางที่ญี่ปุ่นเนาะที่ดูมาเขาก็จะมีการแบ่งถุงขยะแบ่งสีประเภทขยะนะคะแล้วก็มีการให้ความรู้ในเรื่องของการผ่านโปสเตอร์หรือว่าข้อมูลว่าขยะเผาได้เผาไม่ได้หรือว่าขยะรีไซเคิลมีอะไรบ้างใช้ถุงอะไรบ้างแล้วพอเจ้าหน้าที่อะค่ะเก็บไปแล้วจะนำไปทำอะไรต่อแล้วก็มีในเรื่องของปฏิทินในเรื่องที่ว่า
อย่างทางที่ญี่ปุ่นเนาะที่ดูมาเขาก็จะมีการแบ่งถุงขยะแบ่งสีประเภทขยะนะคะแล้วก็มี การให้ความรู้ในเรื่องของการผ่านโปสเตอร์หรือว่าข้อมูลว่าขยะเผาได้เผาไม่ได้หรือว่าขยะรีไซเคิลมีอะไรบ้างใช้ถุงอะไรบ้างแล้วพอเจ้าหน้าที่อะค่ะ ไปแล้วจะนำไปทำอะไรต่อแล้วก็มีในเรื่องของปฏิทินในเรื่องที่ว่า
จะมารับขยะในแต่ละประเทศ
จะมารับขยะในแต่ละประเทศ
ในแต่ละประเภทมารับขยะวันไหนเพื่อให้ขยะนะคะ
ในแต่ละประเภทมารับขยะวัน ไหนเพื่อให้ขยะนะคะ
เกิดการจัดการเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพนะคะแล้วก็มีการใช้กฎระเบียบบังคับอย่างเคร่งครัด
เกิดการจัดการเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพนะคะแล้วก็มีการใช้กฎระเบียบบังคับอย่างเคร่งครัด
และกำหนดปลายทางและขยะอย่างชัดเจนว่าขยะจะทิ้งและนำแต่ละประเภทไปทำอะไรต่อ
และกำหนดปลายทางและขยะอย่างชัดเจนว่าขยะจะทิ้งและนำแต่ละประเภทไปทำอะไรต่อ
รู้สึกว่าจุดเนี้ยค่ะ
รู้สึกว่าจุดเนี้ยค่ะ
ก็จะทำให้คนรู้สึกเต็มใจที่จะ
ก็จะทำให้คนรู้สึกเต็มใจที่จะ
แยกขยะตั้งแต่ต้นทางอย่างถูกต้องแล้วก็เกิดขยะที่ลดลงค่ะอาจารย์
แยกขยะตั้งแต่ต้นทางอย่างถูกต้องแล้วก็
สองท่านเนี่ยฮะมี message ที่น่าสนใจมากเลยนะ คือท่านบอกว่า เรื่องของความยั่งยืนในบริบทของธุรกิจนะฮะอันดับแรกก็คือถ้าเกิดว่าเราไปคนเดียวมันคงจะลำบากเนาะเราควรจะไปกับคนรอบๆตัวเรา คนที่เป็น stakeholder ต่างๆ เพื่อนบ้านของเราอย่างที่คุณต้นบอกใช่ไหมฮะว่าเรา benefit ด้วยกันแล้วเราไม่ทิ้งใครเอาไว้เบื้องหลัง ซึ่งมันเป็น key concept หรือ key message ของเรื่องของความยั่งยืนเลยนะครับ และที่สำคัญก็คือมันควรจะมี purpose หรือวัตถุประสงค์ที่ชัดเจนว่าสิ่งที่เราทำมันคืออะไร มันไม่ใช่ทำแล้วดีงามเนาะแต่มันเราได้ประโยชน์ด้วยมันไม่เสียเปล่านะครับ ซึ่งผมคิดว่า คนเราก็ต้องถามแหละว่าเราลงพลังงานลงแรงงานลงเงินไปต้องเยอะถ้ายั่งยืนแล้วแต่เราจนเราแย่เราเจ๊งมันก็ไม่ได้ใช่ไหมฮะมันต้องสมดุลไปด้วยกันซึ่งผมคิดว่าทั้งสองท่านเนี่ย capture ประเด็นเหล่านี้ได้ดีมากๆเลยนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณทั้งสองท่านมากเลยนะครับเพราะว่าผมว่าคอนเซ็ปต์ที่เราได้มาในวันนี้น่าจะเป็นแรงบันดาลใจหรือเป็นความรู้ใครมองว่าเรื่องขยะเป็นเรื่องเล็กๆเนี่ยไม่ใช่เลยทั้งสองท่านบอกนะว่าขยะมีมูลค่าและทั้งนอกจากมูลค่าทางการเงินแล้วเนี่ยมันมีมูลค่าทางสังคมที่สามารถทำให้เราสามารถจัดการร่วมกันได้นะครับเราพบกันใหม่ในพอดแคสต์และบล็อกของ Sustainability at CMU วันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านมากนะครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณครับอาจารย์
ขอบคุณค่ะอาจารย์ค่ะ
ขอบคุณครับ
อาจารย์ค่ะ
ขอบคุณครับ